ก็มีอีกตอนนึงค่ะ ตอนของอาจารย์พล
ครับ
นะคะท่านฤาษีพยัคฆราชมุนี
อัศนียักษ์ ครับใช่ครับ
นะคะ ยังไม่จบตอนที่แล้วเราก็นำเสนอไปแล้ว แล้วตอนนี้จะมาในเรื่องราวของอะไรคะ
ครับ คราวนี้นะครับผมนี่เป็นคนทดลองเองเลยเรื่องของการสักยันต์หนังเหนียวนะครับเครื่องรางหนังเหนียวนะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
ท่านฤาษีพยัคฆราชมุนีเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มีพลังจิตสูงมาก
ค่ะ
ของท่านเสกเนี่ยหรือว่ายันที่ท่านสักลงไปในตัวคนเราเนี่ยนะ เสกปุ๊บสักปุ๊บเนี่ยเอามีดนะครับฟันลงที่ร่างกายเราเนี่ย
ค่ะ ไม่เข้า
ไม่เข้านะครับไม่เข้านะครับแต่เจ็บนะนะครับลองดูเจ็บมากเดี๋ยวท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะว่าว่าจะเป็นยังไง
จะสนุกสนานหวาดเสียวแค่ไหนเทปนี้ ใจไม่แข็งผมว่า อย่าดู
ต้องต้องต้องปิดตาต้องปิดตาข้างหนึ่งนะคะอีกข้างหนึ่งก็แอบแอบดูเอา
หลับตาปิดตาแน่นอน ครับ เด็กและสตรีมีครรภ์ ต้องระวัง
<laughs> นะคะต้องสูดหายใจลึกๆก่อนดูแล้วก็สุดท้ายค่ะ
นะครับ
ถ้าพูดถึงในสยามประเทศไทยเราเนี่ยก็มีตำรับตำราวิชาหลักๆก็คือตำรับตำราวิชาวิชา สายวัดบุดูในทรงธรรมก็ดีทางสายเขาอ้อก็ดีแต่ละวิชาแต่ละวิชาก็มีตำรับตำราคล้ายคลึงกันคือมหาพิชัยสงครามกับมหาพิชัยสมบัติ แต่พูดตามหลักความเป็นจริงเนี่ยตามตามตำรับตำราตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาเนี่ยนะฮะประเทศไทยเราเนี่ยสยามประเทศเราเนี่ยจะคุ้นเคยกับตำรับตำราพิชัยสงครามเพราะประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะจะมีการรบราฆ่าฟันมาบ่อยครั้งนะฮะในตำรับตำราพิชัยสงคราม ก็จะพูดถึงไม่ได้อาจจะพูดถึงเรื่องคงกระพันชาตรีนะฮะเป็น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 สิ่งที่ ตำรับตำราวิชาคนไทยเนี่ยได้พบเจอพบเจอและปฏิบัติ นะฮะทำการเสกเป่าสักยันต์เนี่ยมานมนาน ในตำรับตำราวิชาคงกระพันของของไทยสยามประเทศไทยเราเนี่ยแบ่งแยกจำเพาะคือหนึ่งวิชาคงกระพันวิชาชาตรีวิชามหาอุดวิชาแคล้วคลาดแต่ละวิชาแต่วิชาก็มีคุณและแต่ลักษณะนะตำรับตำราวิชา อย่างเช่นตำรับตำราวิชาคงกระพันชาตรีเนี่ยก็จะทำให้เนื้อหนังมังสาอยู่ยงคงกระพัน นะฮะหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้าตำรับตำราวิชาชาตรีก็คือเวลาโดนแล้วเบานะฮะเบาเหมือนปุยนุ่นตำรับตำราวิชาแคล้วคลาดคือแคล้วคลาดจากพยันตรายไม่โดนนะอะไรประมาณนั้นส่วนวิชามหาอุดคือจังงังหยุดอยู่กับที่หรือยิงไม่ออกปืนแตกอะไรประมาณนั้น ส่วนตำรับตำราวิชาที่ดีเด่นในทางสำนักเนี่ยที่มีบุคคลทั้งหลายมาให้ความศรัทธานิยมทำการสักยันต์ส่วนมากก็ทางสำนักจะเน้นไปทางด้านอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดจะไม่นมไม่ไม่นิยมไปทางด้านมหาอุดมากก็เพราะตามตำรับตำราวิชาถ้าเสกอุดจนมากเกินไปเนี่ยจะทำให้ลาภสักการะไม่เข้าคือปิดทวารทั้งเก้าเงินทอง หายากฝืดเคืองจึงนิยมเสกทางด้านอยู่ยงคงกระพันทางด้านแคล้วคลาดทางด้านชาตรี ไอ้ส่วนในตำรับตำราวิชาภายในอาสมเนี่ยที่นิยมมาสักกันก็ส่วนมากเป็นยันหนุมานสายตำรับตำราวิชาหลวงพ่อแลวัดพระทรง เนี่ยตำรับตำราวิชาการสักยันพยัคฆ์หางด้วนหรือเสือหางด้วนหรือพยัคฆ์เวลุหะมหาบารมี นะฮะหรือตำรับตำราวิชายันใดๆก็แล้วแต่เช่นยันโสรสมงคลนะฮะยันพระเจ้าสิบหกพระองค์ตามตำรับตำรา นอกจากการสักยันก็จะมีวิชาการฝังเข็มตามตำรับตำราหลวงพ่อพิมมาลัยอนานโยนะฮะตำราฝังเข็มนี้ก็จะดีทางด้านอยู่ยงคงกระพันนะฮะจะช่วยบุคคลที่ปฏิบัติกรรมฐานมีสมาธิมากขึ้นอะไรประมาณนั้นแคล้วคลาดเวลายามมีภัยก็จะมาตักเตือนวิ่งเตือนตามร่างกาย นะฮะหรืออย่างในวิชาการเป่าทองวิชาการฝังเหล็กไหลเหล่านี้ก็จะสร้างทำให้เกิดพลานุภาพทางด้านอยู่ยงคงพันคือของมีคมเนี่ยหรือของแหลมคมเนี่ยไม่สามารถที่จะก้ำกายเนื้อมนุษย์ได้ ตามตำรับตำราวิชาแต่ตำรับตำราวิชาเหล่านี้ก็จะมีสิ่งเครื่องบรรณาการที่ จะต้องตามมาคือการปฏิบัติอยู่ในคุณงามความดีอยู่ในศีลธรรมที่ครูบาอาจารย์ให้ไว้นะฮะต้องถือศีลอย่างเคร่งครัดปฏิบัติอย่างเคร่งครัดความอยู่ยงคงกระพันก็ จะติดเนื้อติดกาย นะจนกว่าชีวิตจะหาไม่หรือในอดีตเนี่ย ถ้าหาครูบาอาจารย์ไม่ได้ก็จะนิยมกินว่าน ถ้ากินว่านเนี่ยก็จะคงเป็นเนื่องๆเมื่อฉี่แล้วก็หมดฤทธิ์ เราก็จะมาพูดถึงการวิชาการสักยันต์นะฮะตำราตามตำรับตำราวิชาการสักยันต์เนี่ยก็จะแบ่งแยกมีหลายเฉพาะหลายตำรับตำราวิชา เช่นกรณีหนึ่งการสักหมึกนะฮะหมึกนี้ก็จะเป็นหมึกหมึกจีนก็ได้หรือหมึกสิ่งใดก็ได้ตามแต่ที่จะหาได้เอามาดองกับว่านนะฮะแล้วก็ผสมผงอิทธิคุณทำมาทำการเดินจิตเดินธาตุปลูกธาตุนะให้มีพลานุภาพนะครับอย่างปัจจัยที่สองคือการสักน้ำมันนะฮะการสักน้ำมันก็จะแยกจำเพาะได้คือในการเอา ว่านต่างๆนะฮะทางด้านมหานิยมก็ดีทางด้านอยู่ยงคงพันก็ดีมาทำพิธีเคี่ยวหุงกลางแจ้งนะฮะทำการสัก ในการสักหมึกเนี่ยเมื่อสักไปแล้วจะมองเห็นนะฮะลายภาพลายลักษณ์อักษรทั้งหลายส่วนสักน้ำมันเนี่ยจะมองไม่เห็นสักไปแล้วภายในสามวันก็จะจางหายนะส่วนตำรับตำราวิชาการสักยันต์ของอาสมเนี่ยก็ที่ให้ความยอมรับนะฮะที่แล้วเป็นที่ ศรัทธาแก่ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายก็เป็นยันเสือหางด้วนนะฮะ จำพวกเสือเสือหางด้วนก็ดีพญาเสือทับคาก็ดีเสือเหลียว ทางด้านเมตตาก็ดีหรือสมิงเหลียวมอลามันก็ดีนะฮะ หนุนอำนาจอำนาจตบะเดชะหากินเก่งนะฮะส่วนตำรับตำราวิชาสายลิงนะฮะก็จะมีตำรับตำราวิชาการสักลิงลมนะฮะตำรับตำราวิชาการสักยันหนุมานคุกฝุ่นหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนหนุมานขี่สิงห์ยิงธนูนะฮะตามตำรับตำราวิชาเป็นต้นนะฮะส่วนตำรับตำราวิชาการสายยักษ์นะฮะทางสายยักษ์ก็จะมีตามตำตำรับตำราวิชาวิรุณปะโขนะฮะวิรุณจำบังมายราบสะกดทัพนะฮะแล้วก็วิชาการสักทศกัณฐ์หน้าทองนะฮะตำราการสักยันพระพิราบเดินดงนะฮะหนุนในเรื่องทางด้านเรื่องอำนาจตบะเดชะเป็นเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมนะฮะก็ เมื่อสักไปแล้วก็ควรปฏิบัติถือนะฮะตามหลักครูบาอาจารย์ได้แจ้งไว้คือเป็นผู้ที่ไม่ปามาสบิดามารดาไม่ปามาสครูบาอาจารย์ไม่ผิดลูกผิดเมียใครเขาคิดดีทำดีนะฮะถ้าศีลธรรมปฏิบัติไม่ได้ก็ให้ควรยึดถือคือคำว่าชั่วควรหลีกหลีหนีให้ไกลถ้าเข้าใกล้จะมัวหมองหมดราศีขอให้ศิษย์ยึดมั่นแต่ความดีพุทธคุณนี้ย่อมปกป้องคุ้มครองกายนะฮะตำรับตำราวิชาการสักยันต์เนี่ยที่ให้ความนิยมมากๆก็เพราะว่าลูกศิษย์ได้สักไปแล้วมีประสบการณ์มีพลานุภาพนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณความศรัทธาสิ่งทุกอย่างเป็นปัจจตังนะฮะก็ ก็ ตำรับตำราวิชาเหล่านี้ก็สืบทอดมาอย่างยาวนานนะฮะ
จากอาจารย์
คืออ่านจากในหนังสือศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แล้วก็ตามหาอาจารย์
ตอน ตามหาท่านครับ ตอนนั้นมาเรียนรามคำแหง ก็อ่านในหนังสือก็ มาหาท่านมากับเพื่อนครับ
อืมอ่านอ่านอ่านจากในหนังสือเป็นยังไงเอ่ยอาจารย์
มา ตอนตอนนั้นเห็นในหนังสือท่านเสกวัตถุมงคลลอยก็เลยอยากจะมาหาอยากว่าอยากได้ตะกรุดรุ่นนั้นก็เลยมาแล้วก็เช่าไปตอนมาท่านก็ลองลองให้ดู ก็โดนฟันกับมีดไปสิบเอ็ดครั้ง หลังจากนั้นก็ศรัทธาท่านก็เลย ก็เลยมาบ่อยๆจนเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดครับ
อ๋อคือครั้งคือครั้งแรก
ตอนนี้ ครับเห็นท่านเสกวัตถุมงคลลอยก็เลยอยากมา อยากมาเอาวัตถุมงคลเก็บไว้ครับ
แล้วแล้ว ค่ะ
ก็สักกับท่านทั้งตัวครับที่ที่ตัวก็สักกับท่านหมดเลยส่วนมากก็จะเจอคิดจะเป็นแคล้วคลาดมากกว่าครับเพราะว่าผมไม่เคยโดนฟันโดนแทงจังๆก็แคล้วคลาดจะมากกว่าครับผมผมอยู่จนชินแล้วผมว่ามันไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าที่โดนมีดปักไปรู้สึกว่าเจ็บแต่แต่ก็รู้ว่าไม่เข้าครับแต่มันรู้สึกเจ็บมันเหมือนกับใครเอาไม้มามาตีมากกว่าครับไม่ได้รู้สึกว่ามันมีดลงไป
แล้ว
ครั้งแรก ก็ก็กลัวครับ แต่ก็มั่นใจว่าถ้าว่านั้นท่านคงไม่กล้าลองครับถ้าว่าท่านไม่แน่ไม่เก่งจริง ก็คงไม่กล้าลองก็มั่นใจในตัวท่านครับ แต่ก็วิววิว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เหรียญนี้เขาเรียกเหรียญเทวาประสิทธิ์นะฮะตามตำราตำราวิชาได้อาราธนาอัญเชิญ